คำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 พิพากษาจำคุกอดีตนายอำเภอกบินทร์บุรีกับพวกรวม 4 คน ที่ร่วมกันทุจริตงบประมาณขุดลอกคลองในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรี เรื่องนี้มีการร้องเรียนมาที่ปปช.ไต่สวนและสรุปสำนวนส่งให้อัยการและยื่นฟ้องจำเลยต่อศาล คำพิพากษาคดีนี้แสดงให้เห็นว่าการเบียดบังทรัพย์ ที่เป็นงบประมาณของแผ่นดินไปใช้เป็นผลประโยชน์ส่วนตนนั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในพื้นที่ท้องถิ่น เรื่องนี้ปปช.จึงดำเนินการเอาผิดและตั้งข้อสังเกตว่าท้องถิ่นต่างๆมักจะมีพฤติกรรมการกระทำความผิดแบบนี้ คดีนี้เป็นการกล่าวหาอดีตนายอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีธรรมารัตน์นาคทองและพวก3รายคือ ประยูรสมโพธ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี สมเกียรติสมโพธนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินทร์บุรี และศิวพจน์คูวิจิตรสุวรรณเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรี ต่อคณะกรรมการปปช.ว่า ทั้ง4คนร่วมกันทุจริตโครงการจ้างเหมาขุดลอกคลองและสระน้ำ เหตุเกิดเมื่อปี 2548 คณะกรรมการปปช.สอบสวนและชี้มูลความผิดธรรมรัตน์นาคทอง มีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 มาตรา 157 ประกอบมาตรา 91 ฐานเป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ กระทำความผิด หรือกระทำการใดๆโดยมุ่งหมายมิให้มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมเพื่อเอื้ออำนวยแก่ผู้เข้าทำการเสนอราคารายใดให้เป็นผู้มีสิทธิ์ทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิด เกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพ.ศ. 2542 มาตรา 12 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 และมีความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงฐานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ที่มิควรได้ เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการฐานปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยไม่จงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบของทางราชการมติคณะรัฐมนตรีหรือนโยบายของรัฐบาลอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง และฐานกระทำการอื่นใดอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนปี 2535 มาตรา 82 วรรค 3 มาตรา 85 วรรค 2 และมาตรา 98 วรรค 2 ปปช.ส่งสำนวนให้อัยการและยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 สำหรับความผิดทางวินัยกรมการปกครองได้มีคำสั่งลงโทษไล่ธรรมรัตน์นาคทองออกจากราชการ
เป็นเรื่องกล่าวหาทางนายอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีกับพวกเนี่ยรวม4คนทุจริตโครงการจ้างเหมาขุดลอกคลองและสระน้ำในปี 48 นะทั้งที่ไม่มีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างจริง ก็คือเมคขึ้นมา ว่าเพื่อจะทำโครงการ ซึ่งก็เป็นลักษณะพฤติกรรมของทางด้านส่วนใหญ่จะเป็นท้องถิ่นที่มีการทุจริตกันนะครับมีการทำจริงบ้างนะครับ แต่ ทำไม่ครบถ้วนเบิกจ่ายเงินหรือไม่มีการทำเลยก็ไปขอเบิกเงินมาเลยเอาดื้อๆอย่างนั้นนะก็ถือเป็นการเบียดบังทรัพย์สินของทางภาครัฐนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีการดำเนินการไปล็อกบริษัทอีกเพราะว่าเนี่ยมีความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐด้วยนะครับแสดงว่ามีการกำหนด TOR หรือเงื่อนไขหรือมีการกระทำเป็นการช่วยเหลือหรือเจาะจงผู้เสนอราคาบางรายเพื่อให้ได้งานจากทาง หน่วยงานของตนเองครับ
ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 พิพากษาคดีหมายเลขดำที่อท 29/2565 ว่า พฤติกรรมตามฟ้องจำเลยที่ 1 ธรรมรัตน์นาคทองไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 เพราะขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างทั้ง 6 โครงการไม่ใช่ขั้นตอนการจัดการทรัพย์ แต่ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าธรรมรัตน์นาคทองมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และตามพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐมาตรา 12 ส่วนจำเลยที่ 2 ถึงที่ 4 มีความผิดตามพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐมาตรา 12 ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 86 ให้ลงโทษทุกกรรมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ดังนี้ จำคุกจำเลยที่ 1 ธรรมรัตน์นาคทองรวม 6 กระทง กระทงละ 3 ปี 9 เดือน เป็นจำคุก 18 ปี 54 เดือน จำคุกจำเลยที่ 2 รวม 3 กระทง กระทงละ 2 ปี เป็นจำคุก 6 ปี 18 เดือน จำคุกจำเลยที่ 3 รวม 2 กระทง กระทงละ 2 ปี 6 เดือน เป็นจำคุก 4 ปี 12 เดือน จำคุกจำเลยที่ 4 รวม 5 กระทง กระทงละ 2 ปี 6 เดือน เป็นจำคุก 10 ปี 30 เดือน อัตราโทษตามคำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ปปช.เห็นว่าอัตราโทษยังเบาไปในบางข้อหาจึงจะขอให้อัยการยื่นอุทธรณ์ในบางประเด็น แต่ศาลมีคำพิพากษาจำคุก
จำคุกแล้วครับนะศาลชั้นต้นเนี่ยวินิจฉัยแล้วครับก็ อยู่ที่การอุทธรณ์อีกทีนะครับทางเรานะครับเห็นว่าการลงโทษของศาลอาจจะเบา นะครับก็เลยจะขออุทธรณ์ ในบางประเด็น นะครับอย่างเช่นจำเลยที่1ผู้ต้องหาที่เป็นตัวการเนี่ยนะครับเราเห็นว่าน่าจะมีความผิดตามมาตรา151ซึ่งเป็นโทษหนักก็เสนอไปให้ทางให้อัยการเพื่อให้อัยการอุทธรณ์ นะครับ
ปปช.ตั้งข้อสังเกตคดีที่เกี่ยวกับผู้บริหารท้องถิ่น มักจะมีปัญหาลักษณะเช่นนี้จำนวนมาก เมื่อมีเงินอุดหนุนจากส่วนกลางลงไปท้องถิ่นที่มีอำนาจจัดซื้อจัดจ้างจะเลือกทำโครงการที่มีผลประโยชน์แก่ตนเอง โดยประชาชนไม่ได้ประโยชน์หรือไม่คุ้มค่ากับงบประมาณ
คดีนี้เป็นคดีของทางด้านท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่ นะครับเกี่ยวเรื่องการจัดซื้อจ้าง ซึ่งรัฐมีเงินอุดหนุนลงไปให้ทางท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่อนุมัติจัดซื้อจัดจ้าง ก็ไปเลือกทำในโครงการที่จะได้ผลประโยชน์ เช่นการก่อสร้างถนนเข้าไปในพื้นที่ของตนเองที่ไร่ที่สวนที่ตนเองมีอยู่ทั้งที่ไม่มีประชาชนใช้อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญอันหนึ่งการนำเงินงบประมาณไปปรับปรุงทำนู่นทำนี่สร้างสุขาสร้างศาลาสร้างเสาไฟฟ้า ทั้งที่มันยังไม่เหมาะสมหรือยังไม่มีความจำเป็นเพียงพอที่ต้องทำถึงขนาดนั้นเช่นจ้างแพงทำแพงนะครับเป็นรูปกินรีบ้างเป็นรูปอะไรต่างๆหลายอย่างมากนะฮะซึ่งไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว ไอ้ความเหมาะสมมันอยู่ตรงไหนนะครับความจริงเสาไฟฟ้าธรรมดาเนี่ยราคาเนี่ยอาจจะติดได้มากกว่านี้ในพื้นที่แต่ไปจัดทำราคาเสาแพงๆแล้วก็ติดตั้งได้ไม่เท่าไหร่ได้ไม่กี่เสานะครับทั้งที่หมู่บ้านนั้นไม่มีนักท่องเที่ยวอ่ะ ชาวบ้านใช้เดินไปเดินมาทุกวันแค่นั้นเอง แตกต่างกันสมมติถ้าเป็นภูเก็ตเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวมาอันนี้ก็ว่าไปอย่างครับต้องการความสวยงามต้องการประติมากรรมต้องการอะไรให้นักท่องเที่ยวชอบนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวก็เป็นผลประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับที่จะมีเงินเข้ามาที่ภาครัฐ แต่บางพื้นที่มันไม่ใช่ นะครับคุณไม่จำเป็นต้องหารายได้จากการท่องเที่ยวในลักษณะนี้แต่ก็มีการไปจัดทำเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากเงินงบประมาณ ครับ
คดีนี้อัยการและปปช.เตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์นะครับเพราะว่าคำพิพากษาที่คุณผู้ชมได้รับชมไปนั้นปปช.ยังไม่พอใจผลของคำตัดสินเพราะโทษบางข้อหานั้นยังเบาไป และทั้งหมดนี้ก็คือรายการสืบสวนความจริง คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook สืบสวนความจริง และ YouTube สืบสวนความจริง วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ